เฮ้ยไม่เอาดี GM เขาอยากให้ดูแอนิเมชันทุกคนเดี๋ยวเวลาสุ่มมาเห็นไหมบอกแล้ว GM เขาอยากให้ดูแอนิเมชันแล้วมันจะออกเว้ย ก็สวัสดีทุกท่านด้วยผม SRDG วันนี้จะมาสุ่มชุดใหม่ของ Free Fire นะครับเป็นชุด Booyah Day นะครับผมวันนี้ผมเตรียมมาทั้งหมด 5,800 เพชรมาดูกันว่าจะเสียทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอสซอด้วยเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์ให้ถึง 100อ่ะพูดเล่น5ไลค์พอโอเคไปสุ่มกัน โอเค แล้วก็อย่าลืมไปเติม299 100เพชรแล้วได้ไอวอนะ ใช่หมดยังวะ เฮ้ยมันยังไม่หมดนี่ยังไม่ผิดอ่ะ มันยังไม่หมดนะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้เติมไอ้นั่นอ่ะหมดยังวะไม่รู้อ่ะมันจะมีเติม299แต่ไอวอนะแต่ผมเติมไปละ นี่ไอวอจะเป็นประมาณนี้เลย เปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยละกัน เดี๋ยวเราเปิดนี่ไอวอนี้สวยนะทุกคนสวยสวยโอเค ไม่พูดทำเพลงสุ่มเลยละกัน5,500เลยนะดูทั้งหมดจะเสียเท่าไหร่นะครับนอนอุ้ย เฮ้ยคุณไม่ดู ของรางวัลครับทั้งหมดที่จะได้เหรอ นี่ประมาณนี้ รายละเอียด นะ นี่ท่าทางโอ้โหหลายท่านะเนี่ย ท่าเปิดตัวโอเคสุ่มเลย ผมอยาก ได้ตากับกางเกงนะโอเคไปสุ่มกัน100เพชรไป ฮึบ เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง เฮ้ยได้อะไรวะอันแรกได้เลยว่ะทุกคนได้เลยอันแรกโอเคสวย มาต่ออีก100ผมจะลุ้นนะผมไม่กดข้ามนะจะดูเอฟเฟกต์ อลังการงานสร้าง ปั๊บปั๊บปั๊บ ไป มาเลยวัยรุ่นมาเลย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  เกลือไม่ไปต่อ เฮ้บ ไม่เป็นไรเอาต่อ เฮ้บ ได้ท่า ไปต่อเฮ้บได้โทเค็นครับ โอ้หมดไปประมาณ600เพชรได้2ชิ้นอะไอ้เหี้ยกูเราทำเหี้ยเนี่ยกดผิด ไอ้100ไม่ได้ครับไม่เป็นไรอีกปึ๊บไม่ได้ครับเข้ากระเป๋า เอาอะไรเข้าบ้างเนี่ย มีอะไรเนี่ยอันนี้กางเกงเหรอ อะไรอะกางเกงเสื้อผมมีครบทุกตัวแล้วไม่เอาไม่เอา เอาแต่ท่าเข้าท่ามีแล้วเอาแต่เหี้ยบัตรนี้เข้า โอเคเลือกรวดเร็วแล้วก็สุ่มทั้งหมด12ครั้งไป ปึ๊บ ได้1ชิ้นครับทุกคน สุ่มอีกไป4ครั้ง ไม่ได้ไม่เป็นไร สุ่มอีก ดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะฮะ ตอนนี้เหลือ 4,900 แล้วหมดไปประมาณ900เพชรได้ตอนนี้ ไป 1,000เพชรแล้วไป 1,100 1,200 เฮ้ยไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าเกม เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอเกินไปไหม เฮ้ยไอซอทอนะ เฮ้ยจริงจัง เฮ้ยรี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 เข้าสาร รู้สึกว่าแหลกมาก โอเคไปไหม ครับไปต่อ505เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ ต้องออกแล้วไหม เอ้า ตู้บักวะเนี่ย เอามาดู GM เขาอยากจะให้ดูแอนิเมชันของเขาก็ได้นะเป็นไงไอ้ซอฟตู้ GM อยากให้ดูแอนิเมชันดีอ่ะไม่ไหวเลยเฮ้ยได้เสียแล้วทุกคน หมดไปทั้งหมด1,800นะได้4 อัน เฮ้ยไม่เอาดี GM เขาอยากให้ดูแอนิเมชันทุกคนเดี๋ยวเวลาสุ่มมาเห็นไหมบอกแล้ว GM เขาอยากให้ดูแอนิเมชันแล้วมันจะออกเว้ย ไอ้เหี้ยผมหมดกับชุดนี้ไปประมาณเท่าไหร่วะ ตอนแรกมี5,800นะ5,800ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ นับไปหนึ่ง ประมาณ1,900ประมาณ1,900ประมาณนี้ รับเลยละกัน <coughs> เหลือเพชรอยู่3,900ชิวๆครับวัยรุ่น ได้แล้วหรอ1,900เลยมันสมนะคุ้ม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 จริงคุ้มจริงไอ้วอลก็สวย นี่ครับทุกคนมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยซอแม่งเกิน ไอ้เหี้ยซอแม่งสุด ก็ตีละกัน ไปดูชุดกันทุกคนที่เหลือก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปครับของคีปติวเนี่ยเอ้ยแมวแมวป้า โอเคไปดูชุดกันทุกคน โอ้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 สอบไม่ไหวไม่ไหวโอ้โอ้สอบปวดหัวโอ้โอ้โอ้ ไหนวะเฮ้ย แต่ผมชอบดวงตาของมันไงแบบมันเหมือนดวงตาอะไรใครคีเปอร์อะไรที่เขาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจนี่ไม่ได้ตำนอนแล้วอู้วีตัวตืดเตียว นี่ครับนี่ดวงตามันจะเป็นเนี้ยเนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะเนี่ยดูดิ ใส่แว่นนะ ใส่แว่นเย็ดเท่โคตรเท่ครับทุกคน เสื้อก็เท่นะเนี่ยเสื้อก็เท่ดูดิ เสื้อเท่สีอะไรวะสีแดงก็เท่นะ สีฟ้าสีแดงดีกว่าเท่ กางเกงมาดูกางเกงใส่กับเกาะฟ้าเกาะดำเท่นะทุกคน ไอ้เกาะดำเกาะอะไรเกาะทองอะไรเงี้ยเท่เท่เท่ผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดูผมเห็นคนอื่นรีวิวแบบ มันคุ้มจริงทุกคนไม่ไปสุ่ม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  ผมไม่ได้โม้ไปสุ่มไปสุ่ม จริงๆหมดไม่กี่เพชรนะ คุ้มจัดอะตรงๆนะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะรอหัวบาวันกลับมาผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูท่าเต้นดีกว่าไปดูท่าเต้น ท่าเต้นมาทุกคน ท่าเต้นท่าเต้นนี่ท่าเต้นเยอะ นี่ครับ นี่ท่าเต้น แอนิเมชันตอนเข้า นี่อยู่นี่ เอาอะไรอ่ะ โคตรตึงโคตร god บอกเลย ไหนวะอันไหนออกดีวะ ท่าปาดคอละกัน แล้วก็ท่าอะไรอีกวะมีอีกวะ มันไม่อีกนะจำได้ปะวะมีสองท่าเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ใส่อันนี้ดีวะ ใส่นี้ นี่ละกัน โอเคทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะคะมันค่อนข้างคุ้มนะตรงๆ คุ้มมาก ผมเสียไปแค่8,000 เอ๊ะ1,900เอง แล้วแต่ดวงอะเนาะ มันก็แล้วแต่ดวงครับทุกคน นี่เอฟเฟกต์อย่างหล่อเท่อะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอสก็ขอไปลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆเนอะ ค่อนข้างคุ้มนะครับผมพูดตรงๆว่า EP นี้คือแบบเป็นการสุ่มที่คุ้มมากรอบก่อนผมลงไอคลิปสุ่มกางเกงพี่ตูนไปคือมันติดลิขสิทธิ์เพลงผมต้องลบโคตรโคตรโคตรแย่เลย โอเคผมไปเรียนก่อนแล้วผมโดดเรียนนะเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายจบๆแล้วคนดูนะครับ